สวัสดีคุณล็อค
ไปเดี๋ยวผมไม่อ่ะไปยืนยืนหน้าผมเลยโอเคประมาณ
ค่ะวันนี้น้องล็อคมาแจ้ง
ใช่ค่ะ กับเรื่องที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหนูโดนแฮ็กเฟซบุ๊กค่ะ คือ เหมือนคนร้ายอะค่ะได้แอบอ้างมาทาง ไลน์ ซึ่งเหมือนปลอมแปลง ไลน์ มาเป็นคนที่หนูรู้จักในวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ในช่วงประมาณ เก้าโมงเช้า แล้วก็ทักแชทมาบอกว่าเหมือนขอ เอส เอ็ม เอส หน่อยว่ามี เอส เอ็ม เอส ใหม่ส่งเข้าไปหรือเปล่า เขาก็หนูตอนนั้นหนูก็สงสัย แล้วก็เราก็รีบเข้าไปหาดูเพราะเป็นผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพมากๆ เวลาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทักแชทมาคือหนูจะรีบตอบมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นก็คือเขาทักแชทมาเสร็จใช่ไหมคะ หนูก็รีบไปหา เอส เอ็ม เอส เลยทันทีในตอนนั้น ซึ่งมันก็ไม่มี หนูก็เลยตอบเขาไปว่ามันไม่มีนะคะ แล้วเขาก็ทักย้ำมาอีกว่ามันมีนะ มันมีนะ แล้วหนูก็ไปดู แล้วมันก็มีค่ะ หนูก็เลยแคป ตรงนั้นส่งเขา ส่งไปทางไลน์เขาค่ะใน เอส เอ็ม เอส ซึ่งมันเป็นรหัส โอ ที พี ค่ะ ที่เข้าไปใน login ใน Facebook แล้วหลังจากนั้นก็คือ Facebook ของหนูก็เข้าไม่ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นอะพอเขาเอา Facebook หนูแฮกไปได้แล้วเนี่ยค่ะ ได้รหัส เขาก็เข้าไปเปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนเบอร์โทรใน Facebook ส่วนตัวของหนูค่ะ แล้วมันมากไปกว่า Facebook มันก็คือ ผู้คนนะคะที่แบบโดนหลอก คือใน Facebook ที่หนูโดนแฮกไปค่ะ เขาเอาไปเข้ากลุ่มออมเงิน เอาไปโพสต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ ทำให้มีผู้เสียหายมากมายค่ะ คือหนูอะนอกจาก Facebook ที่ ไม่หนูไม่กลัวเลยว่าแบบเออ Facebook มันจะได้คืนหรือเปล่า แต่แบบมันมากกว่า Facebook ที่โดนแฮกคือมันเป็นผู้เสียหายที่เกิดขึ้นค่ะในในตอนนี้ก็คือมีผู้เสียหายเยอะมากๆค่ะ แล้วมีน้องคนหนึ่งค่ะ มีเพื่อนของเพื่อนเขาทักมาใน ไอ จี ของหนูบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายค่ะ คือหนูก็รับฟังแล้วก็ search เข้าไปดูชื่อที่เขาแคปมาให้ค่ะ เพื่อนของเพื่อน แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ค่ะ ก็ทักไป คุยกับน้องเขาว่าแบบเออน้องเป็นผู้เสียหายใช่ไหม น้องก็บอกว่าน้องค่ะไปเหมือนโดนหลอกโอนเงิน เพราะว่าเอาคนผู้ร้ายเนี่ยค่ะ ก็เอา Facebook ของหนูไปโพสต์ลงกลุ่มเงินออมออมเงิน แล้วเหมือนได้กำไรได้ดอกเบี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ค่ะ น้องเขาก็เลยหลงเชื่อไปในตอนนั้น เขาก็บอกว่าเงินที่เขาเสียไปเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาแล้วอะค่ะ คืออยากให้เรื่องเนี้ยค่ะ แบบจับผู้ร้ายจับคนร้ายให้ได้ค่ะ เพราะว่านอกจาก Facebook ของหนูมันไม่สำคัญเลยนอกจากแบบคนแบบผู้เสียหายที่ได้เสียเงินไปอะค่ะ ไม่ได้เอะใจอะไรเลยค่ะ คิดว่าเป็นลายใหม่ของเขาค่ะ เขาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปโปรไฟล์ รูปภาพหน้าปกแบบหรือว่าแคปชั่นทุกอย่างนี่คือในไลน์คือเหมือนกันมากค่ะ เราก็เลยให้ไปเลยค่ะ คิดว่าแบบ เราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะไปทำอะไรหรือว่าเป็นรหัสที่เขาต้องการใช้งานจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เหมือนเร่งมากๆค่ะ หนูก็เลยแคปตรงนั้นส่งไปให้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าคนค่ะ ห้าคนได้ประมาณเป็นแสนค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่โดนแฮ็ก Facebook แล้วก็ ไปหลอกผู้เสียหายท่านอื่นๆด้วยค่ะ ได้บอกไปแล้วค่ะ คือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนูโดนแฮ็ก Facebook หนูก็ไปโพสต์ใน Instagram ว่าหนูตัวร็อกเองค่ะโดนแฮ็ก Facebook ค่ะ แล้วก็มีการโพสต์ในเพจด้วย แต่คือในบางครั้งค่ะ เพราะว่าใน Facebook ส่วนตัวมันจะลิงก์กับเพจใช่ไหมคะ เขาก็ไปลบโพสต์ออกค่ะ แต่หนูก็ยังมีแอดมินที่ยังมีแอดมินหลายๆคนที่ยังอยู่ในเพจก็ยังสามารถโพสต์ได้อยู่ค่ะ หนูก็ได้มีการได้แจ้งไปแล้วค่ะใน Instagram แต่หลายๆคนผู้เสียหายหลายคนที่เกิดขึ้นก็คือผู้เสียหายโอนเงินไปก่อนแล้วค่อยโทรมาหาหนูค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ใช่ค่ะ หนูโทรมาตรวจสอบว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ หนูก็บอกว่าคือมันล็อกโดนแฮ็ก Facebook ค่ะในตอนนั้นค่ะ ทุกคนก็แบบตกใจแล้วก็แบบ มันเป็นเรื่องที่แบบน่าหดหู่มากๆที่แบบมีผู้เสียหายหลายรายแล้วเสียเงินเยอะมากๆก็มีคนรู้จักด้วยค่ะที่เป็น โดนหลอกก็ทักมาในไลน์ค่ะ ก็รู้ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนที่เขาทักมาใน ไอ จี บอกด้วยค่ะ แล้วตัวหนูก็เป็นคนทักมาใน Messenger ของเขา เพราะหนูก็มีการเหมือนสมัคร Facebook ใหม่ค่ะ เพื่อเป็นการแบบ เช็คตรวจสอบแบบผู้เสียหายที่เขาทักบางทีอะค่ะ เขาอาจจะบล็อกบล็อกไปผู้เสียหาย หนูก็จะเป็นคนที่แบบทักหาผู้เสียหายเอง เหมือนเพื่อนของเพื่อนแคปมาหนูก็จะเห็นชื่อค่ะว่าเป็นชื่อใครค่ะใช่มันในส่วนตัวของหนูเองมันก็ถือว่าเป็นเงินฟาดเคราะห์แต่มันไม่ใช่แค่แบบ ผู้เสียหายคนเดียว มันยังมีผู้เสียหายอีกหลายๆคนที่แบบต้องการความช่วยเหลือบางทีเหมือนที่หนูบอกไปก็คือแบบ เขาเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาแล้วจริงๆ แล้ววันนั้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดคือแบบ เหมือนเข้าสู่ปีใหม่ทุกคนก็อยากได้แบบสิ่งดีๆ เหมือนเขากำลังจะกลับบ้านด้วยในตอนนั้นก็โทรคุยกับเขาเลยค่ะว่าแบบ น้องก็บอกว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็อยากจะแบบ ให้แบบเหมือนคดีเนี้ยค่ะปิดให้เร็วที่สุดต้องการแบบจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ สิ่งแรกเลยก็คืออยากเตือนในเรื่องของแบบสื่อโซเชียลเตือนในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ที่เข้ามาหรือว่าให้เรายืนยันตัวตนต่างๆค่ะหนูมองว่าแบบเราต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็อย่างถี่ถ้วนให้มากที่สุดค่ะแล้วก็อยากจะเตือนว่า Facebook ของร็อกตอนนี้ค่ะที่ชื่อร็อกขวัญลดาค่ะ ที่เป็นรูปภาพหนูแล้วก็มีการโพสต์กระเป๋าขายอันนี้คือโดนหลอกแน่ๆค่ะคืออย่าไปหลงเชื่อใน Facebook อันนี้ค่ะเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของแบบการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้มันถี่ถ้วนแล้วก็มั่นใจจริงๆที่จะแบบส่งข้อความอะไรให้คนอื่น
ครับ
ชื่อร็อกขวัญลดาค่ะ R O C K K W A N L A D A ที่สน.บางพลัดค่ะ
ฮะ ฮะ
เขาก็แนะนำให้มาที่
ที่ปอทเพื่อที่จะช่วยตรวจสอบ
ใช่ค่ะ ช่วยตรวจสอบแบบทางเทคโนโลยีมีหลักฐานทางผู้เสียหายค่ะที่แคปไลน์ส่งมาให้ค่ะแล้วก็มี
ครับ แคปไลน์ส่งมาให้เรา ที่สูญเสีย
หลักฐานของตัวหนูเองด้วยที่เป็นหลักฐานคุยแชทกับทางไลน์กับคนร้ายที่ทักมาหาหนูในตอนนั้นค่ะได้ไปทำการแสดงการยืนยันตัวตนแล้วค่ะในการแบบ
ครับ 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 ครับ
ส่งรายละเอียดแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆก็
อ๋อ อ๋อ จำนวน
หลายหลายคนประมาณเกือบแสนค่ะ
หลักเกือบแสน
ก็ หนูก็อยากได้คืนนะคะแต่คือมันมากกว่า
เออ
Facebook ของหนูมันคือแบบผู้เสียหายที่แบบโดนหลอกขายกระเป๋าโดนหลอกให้โอนเงินค่ามัดจำแล้วก็
อ๋อความเสียหายที่อื่นๆที่เกิดขึ้น ครับ
โดนหลอกเงินออมต่างๆหนูแบบที่หนูเล่าให้ฟังไปคือแบบ
ครับ
ผู้เสียหายก็มาบอกว่าแบบเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาแล้วค่ะหนูก็แบบมีความแบบสงสารแล้วก็เห็นใจน้องเขาจริงๆเปิด
อ๋อ ครับ อืม
Facebook ใหม่ด้วยค่ะ
ใช้ใช้ชื่อ
ใช้ชื่อว่าขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาค่ะเป็นชื่อจริงนามสกุลค่ะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสะกดยังไงช่วยสะกดที
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ K W A N L A D A ค่ะ แล้วก็รุ่งโรจน์อัมพาเป็น R U N G R O J แล้วก็ A M P A ค่ะ อันนี้เป็น Facebook สำรองที่ตัวล็อกเองได้สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือใบแจ้งความ
เป็นใบแจ้งความค่ะแล้วก็อันนี้เป็น Facebook ที่โดนแฮ็กอยู่ตอนนี้
ที่ถูกแฮ็กไป ตอนนี้คนร้ายก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมเฟซบุ๊กอันนี้
ใช้อยู่ค่ะ
อืม น้องล็อกพบตำรวจ ทางตำรวจปอทว่าไงบ้างช่วย
ก็เหมือนส่ง การยืนยันตัวตนมาที่ Facebook ค่ะ แล้วก็เหมือนถ่ายรูปประชาชนว่าเนี่ย อันนี้คือ Facebook ของเราจริงๆค่ะ แล้วพอ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะคะ เขาก็คุณตำรวจเขาก็แนะนำให้แบบถ้าให้เข้ามาที่นี่อีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือว่าให้เราอ่ะจัดทำเองเลย ให้ลบอีเมลที่เขาที่คนร้ายอะค่ะ
อืม
แอบอ้างเข้ามาลบออกให้หมดค่ะ แล้วก็เพิ่ม
อ๋อ
มาลิงก์กับอีเมลของเราที่เรายืนยันตัวตนเอาไว้ค่ะ
อืมไอ้ตัว
แล้วก็จะได้ Facebook กลับคืนมา ต้องรอยืนยันประมาณ สองสาม ชั่วโมงค่ะ หรือว่าเป็นวันก็มีค่ะ อันนี้ต้องอยู่ที่ Facebook ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส ข้อความหรือว่าอีเมลต่างๆนะคะ ที่ส่งเข้ามาขอรหัส โอ ที พี หรือว่าหลอกเราหรือว่าทำให้เราหลงเชื่อในทุกๆด้านเลยค่ะ เราต้องเหมือนอ่านรายละเอียดให้อย่างชัดเจน
อืม
เช็คอย่างรอบคอบค่ะ
อืม
ต้องไม่ให้รหัส โอ ที พี กับคนอื่น แล้วก็แบบอ่านรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนและถี่ถ้วนมากที่สุดค่ะ ประกวด Miss Tiffany หนูประกวดสองปีค่ะ มีปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปีล่าสุดเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ
ครับ ได้แล้ว จบแล้ว
ที่จบจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
ครับ
มีด้วยค่ะ เคยไปแสดงภาพยนตร์ที่ประเทศจีนค่ะ
ครับ
ผลงานผลงานล่าสุดก็คือประกวดได้รางวัลค่ะ Miss Tiffany แล้วก็มี
ครับ
ผลงานต่างๆที่หลังจากเราได้ตำแหน่งก็มีอยู่ค่ะ แต่ต้องเป็นผลงานที่โพสต์ทางออนไลน์ค่ะ ใน Facebook ใน Instagram ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
สามารถติดตามผลงานเราได้ที่ใน ไอ จี
ใน ไอ จี ใน Facebook ชื่อว่าร็อคขวัญลดาค่ะ
ชื่อ ฮะ
R O C K K W A N L A D A ค่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ